สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม junqko เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปลงดันหิน Awake ของ elysia นะครับผม ถึงแม้ว่าผมจะทำ Awake ไปแล้วนะ ผมก็จะลงให้เพื่อนๆดู เพราะเนื่องจากมีเพื่อนๆหลายคนอยากให้ผมทำนะครับ ก็ณตอนนี้นะครับเราจะสามารถลงดัน elysia ได้วันละ 7 ครั้งนะ 3 อาทิตย์ หลังจาก 3 อาทิตย์เนี่ยมันจะปรับเหลือลงได้วันละ 5 ครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ขณะนี้ได้ปรับเปลี่ยนกุญแจแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยระดับยากจะใช้ 7 กุญแจ ก็จะเหลือเพียง 2 กุญแจเท่านั้นนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆมาลงให้ครบทุกวันนะ ตัวไหนที่ยังไม่ awake ก็มาลงให้ครบทุกวันเก็บสะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้ครับ โอเค ศัตรูเนี่ยจะมี 2 wave ก็ wave แรกจะเป็น elysia 6 ดาว นะครับ แล้วก็ wave 2ก็จะเป็น elysia Awake นะ ส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นหิน elysia Awake 3-5 ชิ้นสุ่มไปนะครับ ถ้าใครไม่ไหวก็มาระดับปกตินะครับ ระดับปกติก็จะเจอแค่ elysia 5 ดาวกับ elysia Awake แล้วก็น่าจะ ง่ายกว่าด้วยครับ แต่จะได้เพียง 1-2 ชิ้น แต่กุญแจก็จะประหยัดไปด้วยนะครับ เป็น 1 กุญแจเท่านั้น ถ้าใครแบบดวงดีๆได้ 2 ชิ้น 2 รอบเนี่ย แล้วมาเล่นยากได้ 3 ชิ้นก็อาจจะคุ้มกว่าก็ได้ครับ จะได้มีความเท่าเทียมนะ ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่า ทีมที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เอา รีจิงกับ ซีไรปาสคาวเนี่ยไปเร่ง turn นะครับ แล้วก็เซล่าเนี่ยเพิ่มจุดอ่อนทะลุได้ด้วย ไอรีนก็ boost damage กายภาพ แล้วก็เดโรน boost damage แล้วก็เป็นตัว damage หลักด้วยครับ skill ก็จัดเต็มลุยๆบุกๆนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน เปิดมาด้วย skill สับของเดรอนครับ elysia เนี่ยจะอมตะ 4 turn นะครับผม ไม่ตายครับ ใครมีเป็นพวกรูรี่นะ ใส่แทนปาสคาล อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะช่วยได้นะ อันนี้น่าจะโดน ไม่ได้โดนเพิ่ม cooldown นะครับ โอเค อันนี้เราจะทำการเร่ง turn ไปก่อน คลิก 3,000 นะครับ ฟันไปเรื่อยๆครับผม อมตะยังไม่หมด อันนี้ skill Awake elysia นะครับผมจะเพิ่ม Void Shield 2 ครั้งเราก็ตีธรรมดา ไม่ต้องสนใจครับ เร่งไปอีก turn หนึ่ง เร่งไปอีก2 turn ให้มันหมดไปครับผม หลังจากมันหมดแล้วเนี่ย เราก็สามารถตีธรรมดาเข้าแล้วครับ ตบไปนะ ยิงมันไป ทิมทิม สับไปครับ แต่ว่าเอเชีย Awake เนี่ยจะมี passive เลือดเหลือ1ครับ ก็อีกทีหนึ่งโอเค ก็จบไปครับ ถ้าใครเป็นพวกลูลี่เนี่ยอาจจะเร็วกว่า เนื่องจากเนี่ยมี buff critical ให้ทีมด้วยนะครับผม โอเค ได้3ชิ้นเห็นไหม ได้น้อยครับผม และนี่ก็เป็นดัน Awake ของ elysia จะยากกว่าของเฮเลเนีย นิดนึงนะครับ ก็พยายามสู้ๆเพื่อน้อง elysia นะครับแต่ผมเนี่ยถวายโทปาสไปให้นางเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดี เปิดได้ elysia กันทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ กด Like กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย